สวัสดีครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับรถรุ่น L5018 นะครับ นี่เข้ามาอีกแล้วนะครับผม สามคันนะครับ จอดกันไล่ซ้ายเลยนะครับ มีเครื่องอัดฟางนะครับผม 400,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ยังมี MU 4902 นะครับผม ทางปู้นนะครับ มีสองคันนะครับ แล้วก็มี M9808 นะครับ แล้วก็มีรถครีบนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับ หรือว่ารถเกี่ยวข้าวนั่นเองนะครับ ทางนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น L4018 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น 98 นะครับผม M57 นะครับ มีอยู่คันหนึ่งนะครับผม ส่วน 40 นี้มีหลายคันอยู่นะครับพี่น้อง สนใจก็มาเลือกมาสั่งจองมาชมสินค้ากันได้เด้อนะครับผม 88 นะครับผม 88 ของเฮาก็มีคือกันนะครับ สนใจรุ่นใดนะครับ แวะเข้ามาชมกันได้เลยนะครับผม อยู่ที่นะครับ คูโบต้าสาขาหนองพอกของเฮานี่เองนะครับ เข้ามาได้เลยครับผม โปรโมชั่นนะครับ เดือนนี้ก็จะเบิดเดือนแล้วนะครับ รอเดือนต่อไปนะครับว่าโปรโมชั่นจะเป็นจั่งใดเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ